สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Break นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะมาลอง test ทีมทะเลกันนะครับ จะมีนางฟ้าทะเลนะครับทำ damage หลักนะครับฉลามเซอร์เบตเจาะแนวหน้า 2 ตัวนะครับ ส่วนเจ้าหอยนางรมนะครับจะเป็นตัว support นะครับเพิ่มอัตรา critical นะครับแล้วก็เสกลูกออกมานะครับยืนแทงข้างหน้านะครับคู่กับไวเบอรี่นะครับส่วนพาเฟ่นะครับจะเอามาลด debuff นะครับเผื่อเจอทีมตรงข้ามนะครับเป็นราชินีน้ำแข็งนะ สมบัติที่ใช้นะครับจะเป็นตำรานาฬิกาแล้วก็เคียวคลินะครับส่วนการจัดท็อปปิ้งกับไวเบอรี่ครับใส่ลดความเสียหายล้วนนะครับออฟลองเน้นลดความเสียหายให้เยอะๆเลยนะครับฉลามเซอร์เบตใส่ลดความเสียหายล้วนนะครับออฟลองต้องมี cool time ด้วยนะครับประมาณ 7.5% นะครับแล้วก็เน้นลดความเสียหายเยอะๆเลยนะครับ นางฟ้าทะเลใส่ cool time นะครับ 11.8 นะครับแล้วก็ลดความเสียหายนะ จะใส่เป็นโจมตี 2 กับ cool time 3 นะหอยนางรมนะครับเน้นเสกลูกน้องมา 3 ตัวนะครับ cool time ประมาณ 11.2% ขึ้นไปนะครับแล้วก็มีออฟรองลดความเสียหายด้วยนะครับ พาเฟ่ใส่ cool time ล้วนนะครับออฟรองลดความเสียหายนะครับแล้วก็ cool time ประมาณ 18% ขึ้นไปนะครับ ส่วนเจ้าหอยนางรมนะครับ skill ของผมยังไม่เต็มนะครับ skill แค่เลเวล 61 นะครับยังไม่เต็มประสิทธิภาพในการใช้งานนะเดี๋ยวจะมาลอง test กับเพื่อนในเกมนะครับจะเน้น 3 ทีมหลักนะครับที่นิยมใช้นะจะเป็นทีม summon ครับทีม2แทงแล้วก็ทีมตีไวนะครับ
2,000 years later.
ทีมแรกที่มา test นะครับเป็นทีม summon นะครับเป็นทีมของเพื่อนในกิลด์นะครับ
ยังมีบางสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
ของเขาจะเป็น summon ทีมคอกเก็ตนะครับ combo ของผมนะครับหอยเปิดนะครับตามด้วยไวเบอรี่นางฟ้าทะเลแล้วก็ฉลามเซอร์เบตเจาะแนวหน้านะครับแล้วก็ให้พาเฟ่นะครับลด debuff ฝ่ายตรงข้ามนะ โอ้โหแรงมากครับถ้าไวเบอรี่ผมแตกนี่คือจบเลยนะครับเนี่ย นางฟ้าทะเลสวยครับ ต่อด้วย3เซอร์เบต ถ้าจะเอาชัวร์ๆนะครับถ้าสู้กับทีม summon นะครับใส่เป็นขนนกดีกว่านะครับ damage นะครับนางฟ้าทะเล4.9 ล้านนะครับไวเบอรี่2.6 ล้านนะครับ ส่วนเจ้าหอยนะครับ1.1 ล้านนะครับ test แล้วก็ต้อง test ที่สุดนะครับต้อง test กับคนนี้ครับพี่ป้องซันนี่ริวนะครับทีมป้องกันของพี่แกนนี่ระดับ top เซิร์ฟเขานิยมใช้กันนะครับ เปิดด้วยเจนะครับไวเบอรี่นางฟ้าทะเลนะครับ พาเฟ่นะครับแล้วก็ฉลามเจาะแนวหน้านะครับ โอ้โห <laughs> อย่างหนาเลย อุ้ย มา เดี๋ยวไวเบอรี่ผมสวนอุ้ย สวยครับนางฟ้าทะเลครับฉลามเซอร์เบตเจ๊หอย ไวเบอรี่ stack การต่อยไวเบอรี่ของผมนะครับประมาณ29นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับรอบนี้ต่อยไปสวยครับ ต่อด้วยนางฟ้าทะเลนะครับ3เซอร์เบตเจาะสวยครับ ไวเบอรี่ต่อยแรงมากนะครับเมื่อกี้ ตอนนี้ก็เหลือแค่ครีมค็อกเทลกับเพียววานิลานะครับ นางฟ้าทะเลครับ แล้วก็ตามด้วย3เซอร์เบตปิดท้ายครับ โอเค เดี๋ยวมาดู damage กันนะครับ
ขอบคุณพวกเธอมากนะ
นางฟ้า2ล้านครับฉลาม2ล้านนะครับไวเบอรี่ล้าน7นะครับ ส่วนเจ้าหอยนางรมนี้ประมาณ800,000นะครับ ต่อไปจะเป็นทีมตีไวนะครับ คนนี้ก็เป็นสมาชิกในกิลด์ของพี่ป้องนะครับ คิดว่าน่าจะแพ้ทางนะครับกับทีมตีไวนะครับ ไม่มีสมุนไพรมาล้าง debuff ด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งผมมีแค่ตัวแท้งตัวเดียวนะครับ นางฟ้าทะเลน่าจะปิวนะครับรอบนี้ นั่นไง นางฟ้าทะเลปิวครับตัว damage หลักของผมปิวแล้วนะน่าจะไม่ไหวนะครับกับทีมตีไวนะ ทีมนี้หลักๆก็พอสู้ทีม2แท้งได้นะครับ จะแพ้ทางทีมตีไวนะส่วนทีม summon น่าจะสู้ไหวนะครับให้เพื่อนๆเปลี่ยนเคียวคิเป็นคนน็อกนะครับ เดี๋ยวมาดู damage กันนะ damage นี่ครับนางฟ้าไม่ได้ออก skill เลยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ